ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้นะจ๊ะ ภูมิใจแทนคนไทยจังเลยว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆบรรยากาศดีๆเยอะแยะมากมายในประเทศไทยเรา แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือคนไทยมีน้ำใจและคนไทยยิ้มสวย ยิ้มสยามเมืองยิ้มมีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ฉะนั้นคุณจงภูมิใจค่ะ แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ กลับมาก่อนกลับมาต่อให้คุณจะท่องเที่ยวขนาดไหนสะดวกสนุกสบายอย่างไรก็ตาม อย่าลืมทำประกันการเดินทางไว้นะคะ เพราะประกันจะช่วยคุ้มครองให้กับคุณเวลาเกิดเหตุขึ้นมา เช่น เกิดอุบัติเหตุประกันก็จ่าย เวลาเกิดตุยประกันก็จ่าย จ่ายตอนไหนคะ จ่ายตอนเวลาที่คุณเดินทางระหว่างการเดินทางนั่นแหละค่ะ ประกันก็จะจ่ายให้กับคุณเช่นกันค่ะ ตุยประกันจ่ายนะจ๊ะ คนข้างหลังคุณก็สบายค่ะ ฉะนั้นหมดห่วงเกี่ยวกับเรื่องของประกันการเดินทางได้เลยค่ะ จ่ายหลักสิบต่อวันแต่คุ้มครองหลักแสนต่อครั้งนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทักมานะคะ คุณฉัตรติวเตอร์ประกัน เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าประกันคุ้มครองอะไรอย่างไรบ้างค่ะ ทักมานะคะ คนไทย ภูมิ